ปลอมอะไรเพชรของจริงเลย
ดูดิ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟไม่ดีใช่ไหมค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์เปิดลักกี้บล็อกห้ามตายกับพี่พีโอเคโอเคค่ะ อุ้ย ตีเขาทำไมเนี่ย โอ้ยเจ็บ โอเคค่ะทุกคนเกิดกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด Lucky Block นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด 2 รอบค่ะ รอบแรกนะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะ รอบที่ 2 นะคะ ก็คือแข่งนับแร่เพชรค่ะ โอเค โอเค พร้อมเปล่า
สบาย
อุ๊ย สบายเลยเหรอปะงั้นเราไปเตรียมของกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดาบกันนะคะ วันนี้เราจะให้พี่พีเป็นคนสุ่มก่อนแล้วกัน ไป เธอสุ่ม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่เธอสุ่มก่อน ขอให้เธอสุ่มก่อน
ถ้าจุ่มก่อนเราขอ คืออีกอย่างนี้นะเอาเธอหายไปเลย
<laughs>
ขอสี่อันแล้วกัน
อ่ะ จัดมาครับผม รอบแรกดาบธรรมดา
หนึ่ง
รอบสองดาบธรรมดา
สอง
อุ้ยรอบสองดาบธรรมดา
สาม
ดาบธรรมดา <laughs> ว้ายสมน้ำหน้า โอเค งั้นเขาเอา3รอบแล้วโอเค เอาดาบเขาออกไปทำไม <laughs> เอาเก็บเข้ามาไอ้อ้วนแหม
อยู่ตาฝาดเหรอ
เมื่อกี้เขาเห็นเธอดึงออกไปนะ มาเขาจะสุ่มและ รอบแรกเราจะได้เป็นดาบอะไรนะโอเคเอาออกเหลี่ยมมาเหลี่ยมมาเหลี่ยมมาเขาเห็นนะเฮ้ย
<laughs>
โอเคเขาสุ่ม3รอบนะ รอบแรกดาบธรรมดา รอบ2ดาบธรรมดา รอบ3ต้องมาแล้วปะ <laughs> ธรรมดาเหมือนกันว่ะทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย วันนี้คือแบบดวงไม่มาเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เปิด monster อ๋อเปิด monster แล้ว
ทุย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 
โอ๊ย
ทุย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 
แย่มากเลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเปิดเป็น Lucky Block Text Monster นั่นเองค่ะ มาดูกันซิว่า Monster จะเยอะขนาดไหนนะคะทุกคน ไป มาถึงเขาก็ได้เบ็ดตกปลาเหรอ เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ตกหมูไม่เห็นตกได้เลย
ตกไม่ได้หรอกโถเอ้ย ตกไม่ได้หรอก ผมเปิดแล้วครับอุ้ย ผมได้ดาบมาว่ะ อุ้ย ดาบ
น่าดีใจครับ
เอาก็ดีใจได้ดาบมาก็ดีใจนิดนึงได้ไหม
เออ
ว้ายอะไรกันครับเนี่ยผมเปิด
มีอะไรคิดไปเอ ง
อ่ะ เงียบกริบ เงียบกรุบกริบคืออะไร
เออ เงียบกรุบกริบเออไม่กิบด้วย
อะไรอ่ะอ้าว ไม่เก็บ มันอยู่ๆมันก็มาโอเคเขาเปิด
แต่ไม่ดู แต่ไม่ดู
อู้เธอต้องจัดการแม่มดอุ้ย
เออ
โดนปายาใส่ เป็นไงล่ะ โดนปายาใส่
ไม่ดูเนี่ยเฮ้ยมันกินยาเหรอ
เออ ก็ต้องกินยาฮิวตัวเองสิ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงตีเพียเพีย
แม่มดตาย ไม่ได้ยินเหรอ อุ้ย
เออ
เขามาแล้ว เขาได้รองเท้า Lucky Boot เธอปิดไว้หรือเปล่า เสียงตีอ่ะ
มันคือเสียงอะไร
มันคือเสียง เปิดไว้ทุกเสียงนั่นแหละ เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย นี่มันกล่องอะไรครับเนี่ยทำไมมันเงียบกรุบกริบขนาดนี้ ผมเปิด หุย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 ผมมีสิทธิ์
กาเกลือ
ต้องมี โอ้
ไม่นะ
เย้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 ไอ้เพชรเขาเธอมาแย่งเพชรเขาได้ไงเนี่ยดูดิคนเราเอาเพชรเขามา
ได้เอาไป
เอามาแค่เพชรอย่างอื่นไม่ต้องเอามาเอามาเอาเพชรมา
ไม่มี
ไม่ต้องพูดเขาเห็นมันกระเด็นเข้าตัวเธออยู่นะเพชรอะ เอาเพชรมา
เฮ้ย
อุ้ย อยู่ก็มีเพชร24วู้ วู้วู้วู้ โอ้ยเอ้าทำไมมันอ่อนแอจังเลยอะ monster เนี่ยไม่โหดเลยอะโอ้โหไม่สมชื่อลัคกี้บ็อกเลยอะเปิดแล้วครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไปคุณเปิด
<laughs> นั่นน่ะสิครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยอ้า
เอ้ ยโอเคตายแน่โอเคตายแน่อุ้
โอ้โห
ยเขามือไวว่ะเขามือไวว่ะทุกคน
ขนาดมือเจ็บอ่ะเนี่ย
รอดได้ไงอะ รอดได้ไงอะโอเคเขาเปิดนี่แน่ ทุกคนดูสิคะ
ปลอมปลอมเพจปลอมเพจปลอมดูดิ
ปลอมมาเลยเพชรของจริงเลย diamond
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเธอได้อาวุธนี่ ไม่เก็บมาใช้เหรอ
อุ้ยดีกว่าดาบเพชรด้วย
อุ้ยมาเขาเปิดไว้ monster มาเหมือนกันเหรอมานี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ขอบคุณนะที่มาช่วยตีให้มันตายอ่ะแหม
<laughs> มันตายง่ายจัง
เขารู้นะว่าเธอจะตีให้มันโดนเขาอ่ะว้ายโห
ว้าว
รอบนี้เป็น bedrock ตกลงมาดีนะไม่ตกใส่หัวโอเคเขาเปิด เว้ย น้องแกะขึ้นไปยืนบนน้องหมาทำไมเนี่ย
ว้าว ว้าวบล็อกเพชรทุกกล่องทุกช่องเลย
ได้อะไร โกหก
<laughs>
โอเคเขาเปิดเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิโชคดีขนาดไหนได้ชุด diamond มาใส่อะทุกคนเกิน
เอ้ยเก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้ดิ
ได้โอเค
เอามันของเขาเธอแย่งกางเกงเขาไปเอามา
ไอ้เธอบอกว่าเก็บได้
มันของเขา
ไอ้บอกเก็บไป ก็เธอบอกเก็บได้
หมายถึงเขาเนี่ยเก็บได้ไม่ได้หมายถึงเธอเก็บได้
อะไรวะ
ไปครับคุณครับว้าวคุณดวงดีนะแต่เพชรคุณไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
เขาเปิดแล้วเนี่ย
ถุย
ถุยอุ้ยมาถุยเฉยว่ะ
ถุย
อุ้ยอันนี้เหมือนว่าจะเป็น shovel แต่ว่าน่าจะใช้ตีได้อยู่นะทุกคนเอาเปิดแล้วเหรอได้อะไรอ่ะ
คุกกี้
คุกกี้เขาเปิดอ๋อได้ดาบมานะครับ วายดินเขาเปิดอุ้ยได้กล่องอุ้ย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 มี lucky block อยู่ข้างในด้วยเราไม่เปิดแล้วกันนะแล้วก็ได้แอปเปิล
ว้า
ว้าย โอเคตายแน่
อ้า
<laughs> ว้ายหนูไม่เกี่ยวค่ะ เอ้ยเฮ้ยทุกคนโอเคตายหนึ่งครั้งแล้วจ้าเอ้าทำไมโอเคหายตัว
ไปรู้เหรอ
เธอกินยาหายตัวเหรอเอ้ามาแล้วโอเคเอ้าแล้วเธอก็หายตัวอีกแล้ว เอ้าแล้วเธอก็มาอีกแล้ว
เขาดาบ
เอ้าใช่เพราะดาบ <laughs> ถ้าเธอถือดาบเธอจะหายตัว โอเคเขาเปิดนี่แน่ว้าย สวยละว้าย
อ๋อ
ดีนะที่ผมก็ไอ้ คุณไม่แกล้งผมเหรอเฮ้ยแหม
<laughs> <laughs>
เห็นเขาไม่ตายอยากให้เขาตายเป็นเพื่อนอะดิเหงาอะดิอ้าวเธอวางอะไรของเธอวะน่ะการระเบิดเหรอ
นี่อะไรอะ
เฮ้ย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 
ลูกอม
อ๋อลูกอมโอเคโอเคโอเค
ทำอะไรก็ไม่ได้ เบ่งเบ่งเบ่ง
เขาเปิดอู้
เบ่ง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 
ลูกอมอะไรอ่ะทำไมไม่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนลูกอมเลยเฮ้ยเคได้
อะไรเนี่ย
ดาบหรือเปล่าเฮ้ย
สตาฟทำอะไรได้ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
คลิกขวาได้หรือเปล่าคลิกขวาแล้วแบบ
อ๋อเอ๊ะไม่เห็นทำอะไรได้
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แล้วมันน่าจะหมายถึงว่าถือแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นปะ
ไม่รู้
โอเคเขาเปิดดีกว่านี่แน่
ทิ้งไป
อุ้ยเขาได้ไป hammer มาว้าว
นี่เนี่ย อุ้ย น้ำตก
นี่แน่ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอเค เขาได้นี่ที่เธอจะชอบมาเลยเธอบอกว่าช่วงนี้เธออยากได้โต๊ะไหมใช่หรอ
ฮะ ไม่บอกตอนไหนวะ
<laughs> ไม่รู้มั่ว มั่วนี่แน่อะไรกันคำนี้ชื่อ Lucky Block Text Monster แต่ Monster ไม่ออกเลย
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นเธอได้เพชรอะไม่ต้องบ่น
Monster ไม่ออกเลยอ่ะไว้
เออ อะ
เซิร์ฟค้าง
อะ
นี่ไงกลับมาแล้วเธอมายัง
ได้หัวเยอะจัดจัด <chuckles>
ได้หัวเยอะมากทุกคน หัวเขียวเฮ้ยเขาอยากใส่หัวเค้กอ่ะเฮ้ยรีบจังอะไม่รอเขาเปิดกล่องสุดท้ายเฮ้ยเอ้ยได้ monster แล้วอ้าวลงไป ว้ายลงไปเลยจ้าเขาไม่ลงไปชื่อดับเว้ยแป๊บหนึ่งขอดรบแอปเปิลทองก่อนที่มีอยู่
เธอลงมาสู้สิ อีโกง
เราจะไม่ยอมตายเราจะไม่ยอมตายตีแน่กระโดดฟันเท่ากับแรงอุ้ยมันโหดอยู่นะเนี่ยตัวเดียวโอ้แต่ว่าผมก็สู้ได้ครับ <laughs> มันตีเจ็บอยู่นะโอเคเขารู้สึกว่ามันจะเปิดไวเกินไป
ตรงไหนวะ ไม่เห็นโหดเลย
stage นี้เขาขอให้15กล่องแล้วกันนะคนละ15กล่องไปกล่องแรกของโอเค
สองกล่องพอ
15กล่องแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยวัวบินโอเคกล่องแรกของพี่ขวัญเหมือนผมจะได้เป็นดาบอะไรสักอย่างมานะครับกล่องที่2ครับ
เฮ้ย บัวบิน ฮึบอ่า
โอเคกล่องที่2ครับอุ้ยได้เป็นยามา กล่องที่3ครับ
ก่อนที่
ว้าย สู้ๆนะอุ้ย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 
โอ้ มันยิงทีมันยิงที
อุ้ยอุ้ยมันยิงทีสู้ไม่ได้แน่ๆสู้ไม่ได้
โอ้ย
แน่ๆตายแน่ตายแน่โอเคต้องตายเพิ่มแน่นอนทุกคนจังหวะนี้มาลุ้นกันดีกว่าให้ตีมาให้ตายแล้วค่อยสู้ skeleton น่าจะง่ายกว่า เฮ้ยเฮ้ยมาน่าจะใกล้ตายแล้ว
ว้า
อีกสักหน่อย <laughs> เย้ ทุกคนโอเคตายรอบที่2แล้ว
เอ๊
โอเคกล่องที่3ของเขานะนี่แน่หุ้ยหุ้ยเขาได้สุ่มโชคล่ะนี่แน่ว้ายว้าย อันนี้ไม่นับนะเป็นของพี่ขวัญแต่พี่ขวัญรอดว่ะ เอากล่องที่4ของเธอ น่าสงสารโอเคกล่องที่4ของเขา โอ๊ยโอ๊ยไปไงเนี่ยโอ้ยนี่เรามีนี่ขุดเร็ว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 เราจะต้องไปเราจะต้องไปเราจะต้องไปเราจะต้องเดินออกไปกันไปได้
<laughs>
โอ้โอ้ผมรอดว่ะผมกินแอปเปิลทองแป๊บ
ถ้าเธอก็ขึ้นมาสิ
ชิลอะชิลกัน ต่อให้แบบว่า10หลุมก็รอดว่ะจริง
อา
<laughs> เฮ้ยวันนี้มันวันของเขาจริงๆว่ะไม่เป็นไรเลยอะ
ที่ไหนเนี่ย
กำลังต่อขึ้นเด้อ ว้ายโอเค
<laughs>
โอเค ทำไมเธอทำอย่างนี้เขาก็ไม่ตายอยู่ดีแล้วเอ้ยเขาตายว่ะ ว้าโอเคแหมคนเราไม่ตายก็อยากให้ตายแน่ผมทับคิวเลยละกันไม่เกี่ยวกับผมแล้วผมไม่ได้ตายทุกคน
<laughs>
<laughs> ไอคนนี้มันโกง
<laughs>
โอ้ยกล่องที่เท่าไหร่แล้วอ่ะกล่องที่5ไปกล่องที่5กล่องที่5พี่ขวัญนี่แน่อ้าวไม่ได้แหละ กล่องที่6กล่องที่6 เขาหุ้ยเขาได้
เฮ้ย
monster ว่ะเขาต้องสู้ว่ะ หุ้ยเขาขอกินแอปเปิ้ลก่อน
กินอะไรเยอะแยะวะ
มาเลยเจ้าหนู มาสู้กันโอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยจะตายแล้ว เจ็บโอ้ยมันโหดจังอ่ะ
ก็ยอมตายไปดิ
อุ๊ยแต่ว่าพอดีสู้ได้ว่ะ <laughs> กล่องที่เท่าไหร่แล้วอะ8เหรอโอเคกล่องที่8 8มั้งไม่รู้
โทเทม โทเทมอะไรเนี่ย
โทเทมเอาอันใดยิงแบบ <laughs> ใหญ่จุง <laughs> ไปกล่องที่9เปิดเลยกล่องที่9 ของเขาเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ ย ว้าย
เธอเปิดได้ระเบิดเหรอ
ไม่ของเธอแหละ
อ้าวจริงเหรองั้นเขาก็ตายหนึ่งอะดิ <laughs> เท่ากับตอนนี้คือโอเคตาย2พี่ขวัญตาย1นะทุกคนโอเคไปกล่องที่10กล่องที่10กล่องที่10โอเค10พี่ขวัญอ้าวเขาเปิดไป11กล่องเอาไว้เถอะเธอเปิดอีก1กล่องเป็นกล่องที่11โอเคกล่องที่2เปิดต่อ
ฮะเปิดเลยเหรอ
เธอเปิดต่อใช่มันเป็นรอบเธอโอเคงั้น12เขาตรงนี้ละกันไม่ได้อะไร13โอเค โอเค13พี่ขวัญ ได้ต้นไม้ 14โอเค14พี่ขวัญ ขอบคุณค่ะ15กล่องสุดท้ายใน stage นี้ว้า
อุ๊ย
วโอเคได้ monster แหละ ต้องลงไป fight กับน้องนะ
อ้าวหาย
น้องอยู่ข้างล่าง อ้าวน้องขึ้นมาข้างบน อุ้ยอุ้ยน้องดุจังอะ อุ้ยอุ้ย
อ้าว
โอเคตายเองว่ะ โอเคโอเคตาย3นะทุกคนมากล่องสุดท้ายของพี่ขวัญใน stage นี้เอาเป็นกล่องนี้ละกันอ้าวนี่แล้ว อ้าว รอบนี้ไม่ตายว่ะ
โกงและอันนี้โกงและ
ไม่ได้โกงรอบนี้ไม่ตายจริงๆรอบนี้ทำไมไม่ตายก็ไม่รู้อ่ะทุกคนรอดเฉยเก่งเกิน
โกงเกิน
โกงอะไรใครโกงน้องๆก็เห็นว่าพี่ไม่ตายอ่ะเปิดแล้วเหรอโอเคเขาเปิดนี่แน่ว้ายนี่มัน
อืม
monster มาเกิดหลังๆเนี่ยเอาไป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  เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวแล้วนี่แน่ ว้ายอันนี้ไม่เกี่ยวกับผม ผมไม่ตายดีกว่าโอ้
<laughs>
โดนยาพิษอะผมโดนยาพิษว้ายสำหรับหน้าโดน
ว้าย
monster แก่งเขาดีนะคะ ว้ายว้ายว้ายจังหวะนี้ถ้าโอเคตายเพราะซอมบี้นะบอกเลยโอเคกากมาก เฮ้ยเฮ้ยฟันยับยับเลยวะเฮ้ยมันลิงไล่เขาไอ้ โอเค มาครับผมเปิดนี่แน่อุ้ยผมได้หัว หัวโอเคได้ monster น้องต้องโหดแน่เลยดูจากชุดน้องแล้ว เฮ้ย บ๊อบเราเป็นเพื่อนกันนายไม่โอ้ โหดเกินน่ะ
<laughs>
โหดเกินมาผมเปิดนี่แน่เอ้าผมได้อะไร stuff มาอีกแล้ว
วู้ฮู
เปิดแล้
้
วอ้าว
ได้แบบครบชุดเออ
แล้วไหนเพชรโอเคเหรออุ้ยได้กล่องอ๋อโอเคไม่มีอะไร นี่เนี่ยว้า
ถามว่าเพชรเราอยู่ไหนเหรอ
ว
ก็เห็นแค่นี้ก็เห็นแล้วแหละ
อู้ <laughs> ทำนี้ก็เห็นแล้วล่ะนี่แน่อุ้ยได้เป็นเศษแต่ไม่ใช่เพชร อาจจะเป็นยาฮิวเลือดนะเมื่อกี้
<laughs> ระแวง ระแวงระแวงระแว
ตกใจหมดเลยเปิดเลยเปิดเลยของเธอแล้วตาเธอแล้ว
ง
เฮ้ยในกล่องมีอะไรอุ้ยดาบว่ะดาบนี้น่าจะโหดนะ Candy Stuff เนี่ย
8 damage ด้วยนะ
8 damage เลยนะก็โหดกว่าดาบเพชรปะ
ไม่รู้ดิ
ถ้าปายาอะไรใส่เขาเนี่ยเขาเปิดแล้วเขาได้ปุ่มมาเป็นปุ่ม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  เฮ้ย นี่แน่อุ้ยยาอะไรอ่ะมันยาโอ้ ยา lucky potion อะไรอะไร
ไม่ไงล่ะไม่ตาย
ไม่ตายใช่ไหม ก็นั่นแหละเขาว่ามันน่าจะเพราะว่ามี Anvil ด้วยเว้ยมันก็เลยไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายเฉยว่ะโอเคไม่ตายเพิ่มว่ะทุกคนแป๊บนึงนะพอดีว่า
<laughs>
เปิดได้ยา lucky potion อ่ะขอกินสักขวดละกันละ เขาจะเปิดแล้วนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วจ้าอ้าว ขอบคุณนะได้เนื้อไม่ดี
สองอันสุดท้ายน่าจะเป็นบล็อกเพชรเชื่อปะ
เอ้ยก็มาดิเอ้าอุ้ยได้เป็นทองอ่ะแต่ไม่ได้เป็นเพชรไง <laughs> เสียใจด้วยนะ
เฮ้ย
เขาเปิดอุ้ยเขาได้สุ่มโชคอีกแล้วโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยแก้ มาเลยกิ๊กกองโอ้ย ไม่นะ อ่ะได้อะไรอ่ะโอเคเขาเปิดนี่แน่ อ๋อเขาได้กล่องอุ้ยเขาได้ชุดสีสวยด้วยเอามาใส่เลยดีกว่านะ เอ้ยจะตีเขาทำไมเนี่ยใส่ชุดดีกว่าชุดน่ารักใสๆอุ้ยชุดสวยมาก ลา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  โอเคค่ะทุกคนมา นี่คือเพชรทั้งหมดที่เรามีอ่ะนะไหนโอเคไม่เพชรเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ดัมเบล <chuckles>
เดี๋ยวไม่น่าใช่โอเคไม่มีเพชรเลยเหรอ
ก็ไม่มีไงล่ะ
โอเคมาดูเพชรเขาสิมีตั้ง4กองกับอีก24เม็ดแน่โอ้โห <laughs> แล้วเคตายไปกี่รอบนะ อะไรนะ
ก็หลายรอบอยู่แหละ
3รอบน่าจะ3รอบหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยทุกคนแต่พี่ขวัญตายไปแค่รอบเดียวค่ะโอ้ยวันนี้พี่ขวัญแบบชนะขาดลอยไปเลยจ้ะน้องๆ
จ้าจ้าพูดเก่งพูดเก่ง
<laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยเธอจะฆ่าเขาอย่างนั้นเหรอไม่มีทางซะหรอก มันไม่ระเบิดปะฮัลโหล
ทำไมเธอไม่เป็นไร ทำไมเธอไม่โดนลาวา
เอา ก็เธอไม่ได้เอามาใส่ตัวเขามันจะโดนไหมโถ่เอ้ย
<chuckles> <laughs>
ก็แบบว่าชุดเขามันกันน่ะนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย